อืม
เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ต้องขอบคุณอย่างสูงสุดเลยครับ
อืม โอนให้พ่อหมื่นหนึ่งเขาถูกตัวไหนพ่อ
ครับ
น่าจะสามตัวตรงเนาะ
สามตัวตรงเลยครับ
อ๋อ ถูกอันห้าหกสามนั่นเหรอพ่อ
ครับ
อ๋อ
เขาเอาไปตีแบบขึ้นลง
อ๋อโวยโอนให้หมื่นหนึ่งแสดงว่าเงินที่ได้เนี่ยถูกอย่างต่ำต้องเป็นแสน
ครับผมก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ
เออแต่เขาไม่ได้บอกว่าถูกเท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ
เขาไม่ได้บอกผมก็ไม่กล้าถามเขา
อืมครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับ
สวัสดีลุงยอดนะครับผมเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ
ลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดนะครับ วันนี้ก็แอดมินเดินทางมาที่บ้านของคุณพ่อนะครับ จะมาตามแนวทางของคุณพ่อสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะพ่อเนาะ
ครับครับก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยที่ทำให้ผิดหวังทุกท่าน
ครับครับผม
เพราะว่ามันพลาดก็ไม่ไม่เท่าไหร่พลาดผิดแต้มเดียวแต้มเดียว
ครับพ่อ มันมันถูกมาสี่งวดมันมาหลุดเนาะพ่อเนาะ
ครับเพิ่งมาหลุดงวดนี้แหละแต่งวดต่อไปก็ไม่แน่อาจจะมีเฮ
แก้ตัวสามสามสามตัวเนาะพ่อเนาะ
แก้ตัว ครับจะแก้ตัวเอาสามตัวงวดนี้
ครับผม ก็มีท่านผู้ชมเนี่ยให้กำลังใจพ่อเยอะเนาะ แล้วเห็นคุณแม่ว่ามีคนไปจับถูกสามตัวด้วยเหรอพ่อ
ครับ ครับ
ไปจับซื้อถูกสามตัวเงี้ย
ครับคนในกรุงเทพเลยเขา
อ๋อ
เอ่อไปไปซื้อกลับตัวกลับอะไรขึ้นลงไงก็ไม่รู้เขาได้สามตัวตรงเลยเขาก็ได้เยอะเลย
อืมครับผมเนาะไอเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นที่บุญเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับไปอยู่ที่บุญวาสนาเขา
เออบุญเขานะครับ
ครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เอาไปซื้อถูกสามตัวนะครับก็ได้โอนอ่าน้ำใจค่าอ่าโอนมาให้ใช้ครับแบบว่า
อืมครับ
ก็มากพอสมควรครับก็ต้องขอขอบคุณ
อืมครับ
เอฟ ซี ท่านคนนั้นอย่างสูงสูงสูงสุดเลยสูงสุดเลยครับ
เออครับผมก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะพ่อเนาะเพราะคุณพ่อก็ได้นำส่วนนั้นนะมาพัฒนามาสร้างบ้านนะพ่อเนาะ
ครับครับก็ ครับ ก็ท่านก็ได้ฝากช่วยให้น้ำใจมาเพื่อสร้างตัว
อืมสร้างตัวนะพ่อเนาะ
ก็ขอให้เงินทองที่ท่านส่งมาให้นั้นก็ให้ตอบแทนเป็นร้อยพันเท่า
ครับผมเนาะร้อยเท่าพันเท่านะพ่อเนาะ
ครับก็ท่านก็ได้ตรงมาตามตรงเลยครับคือบอกตามตรง
อืม
เอฟ ซี ท่านคนนั้นก็ใจบุญมากที่สุดก็ต้องขอกราบยกมือไหว้สาธุอีกครั้งครับ
อืมสาธุนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมก็อยากให้มีบุญวาสนาร่วมกัน
แก ครับแกให้มาหมื่นหนึ่งบอกตามตรงเลย
อืมแสดงว่าเขาถูกเยอะไหมพ่อ
สงสัยถูกเยอะ
ถูกประมาณเท่าไหร่คุณพ่อคิดว่าเขาได้บอกไหมครับ
ไม่ได้บอกแต่ว่าเขาขอหมายเลขบัญชีว่าจะให้พอใช้หมื่นหนึ่ง
โอ้แสดงว่าถูกเป็นแสนผมคิดว่า
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออไม่งั้นเขาคงไม่ให้เยอะขนาดนี้นะพ่อเนาะ
ก็ ครับ
อืมแต่เขาเขาไปจับยังไงให้มันถูกนะพ่อเนาะ
ก็เขาเอาไปซื้อ
เออ
สี่ห้าหกแล้วก็ สามห้าหกอะไรนั่นแหละสี่ห้าหกแล้วก็หกห้าอ่าห้าหกสามอะไรนั่นแหละแล้ว
อืม ครับ พ่อให้สี่ห้าหกมันออก
ห้าหกสาม
ห้าหกสามมันหวิดไปแต้มหนึ่งจะได้สามตัว
ครับ ครับนั่นแหละเขาเขาเอาไปซื้อขึ้นลงมาแหละแล้วก็เขา
อ๋อ อ๋อ
ถูกกับผมแต่ก่อนมาหลายงวดแล้ว
อ๋อ
เขาก็สะสมให้และอีกอย่างหนึ่งก็ ห้าหกเจ็ดแกก็กลับไปกลับมายังไงไม่รู้เป็นห้าหกสามก็ได้เยอะ
อืม ครับก็เลยถูกเพื่อนก็เลยถูกเป็นแสน
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่กล้าถาม
โอนให้คุณพ่อ โอนให้หมื่นหนึ่งแสดงว่าต้องได้หลักแสน
อืม
ครับ
มาสามตัวตรงใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ครับสามตัวตรงเลย
อ๋อครับ
เขาก็เอาไปขึ้นลงแต่ เอฟ ซี ท่านคนนี้เขาก็ติดตามผมมาหลายงวดแล้ว
อืมครับ
ทีนี้ก็ แกว่าถูกกับผมมาหลายงวด ทีนี้ก็งวดนี้แกก็ได้อีกก็เลย ขอ หมายเลขบัญชีแล้วก็ให้เงิน มาใช้ ก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ต้องขอบคุณอย่างสูงสุดเลยครับ
อืม อืม โอนให้พ่อหมื่นหนึ่งเขาถูกตัวไหนพ่อน่าจะสามตัวตรงเนาะ
ครับ สามตัวตรงเลยครับ
อ๋อถูกอันห้าหกสามนั่นป่ะพ่อ
ครับ
อ๋อ
เขาเอาไป ตีแบบขึ้นลง
อ๋อโวยโอนให้หมื่นหนึ่งแสดงว่าเงินที่ได้เนี่ยถูกอย่างต่ำต้องเป็นแสน
ครับผมก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ
เออแต่เขาไม่ได้บอกว่าถูกอะไรนะพ่อเนาะ
เขาไม่ได้บอกผมก็ไม่กล้าถามเขา
อืมครับแต่ก็อนุโมทนาเนาะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่ผิดหวังก็เสียดายทุกคนเลย
อืมก็
ทุกท่านเลยบอกว่า เอ่อผิดแต้มเดียวเต็มแต้มเดียวเนาะเขาว่าไม่เป็นไรให้กำลังใจงวดหน้า
อืม เอาใหม่เนาะพ่อเนาะเออ
ทำใหม่แต่ว่า งวดหน้าก็ยังมีรออยู่วันที่หนึ่งเมษายนนี่อาจจะมีมีลุ้นมีเฮ
ครับผม มีเฮนะพ่อเนาะอืมครับทีนี้ของงวดนี้คุณพ่อคำนวณไว้หรือยังครับ
ครับ ครับคำนวณเรียบร้อยแล้วครับ
อืมวันนี้เราเอาสองตัวไปก่อนเนาะ
ครับ
สองตัว บนล่างเอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เอาไปพิจารณาดูเอาบนล่างไปเลยก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเนาะ
ครับผมให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดู
ครับ
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าเอฟ
อืม
ซี ท่านใดไม่ไม่ชอบก็ผ่านไปถ้า
ครับผม
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ให้ผ่านไปเลยก็ไม่ว่าอะไรแต่อย่ามาด่าตาม
ครับผม
ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก มันล่อเอาไปด่าผม
<laughs> เออ
<laughs> เออเอาแต่รูปผมไปล่อแล้วให้เขาด่าผมทุกวันเลยก็บอกงั้น
ครับ เออจักจะว่ายังไงนะพ่อเนาะแล้วมัน
ครับ
ถ้าใครเห็นใน TikTok ก็คือบล็อกไปเลยเนาะ
ป้องกันไม่ได้ เออครับผม
อ่า
แต่เอฟ
อืม
ซี ที่มีน้ำใจก็เยอะ ครับและ เอฟ ซี ที่ไม่ไม่รู้เรื่องราวก็ด่าโทษแต่ผมว่า
เออ
เขาว่าไอ้สัตว์ไอ้ห่าอะไรสารพัดเขาเลยเขาว่า
อ๋อก็คือ
พูดแต่ไม่ให้เลขสักที
เออไม่ให้เลขสักที
ครับแต่ผม
ดีแต่พูดไม่ให้เลขสักทีนะพ่อเนาะ
ครับ ผมจะไปรู้อะไรผมก็อยู่บ้าน
เออไม่เป็นไรหรอกพ่อเนาะ
<laughs> ครับครับ
ด่าเราแล้วก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้มีส่วนกระทบกระเทือนอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
ครับก็ผม ผมไม่ได้ทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็อย่ามาด่าผมแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว
เออ เออครับผมเนาะ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกระบอกเสียงให้กับลุงยอดช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะพ่อเนาะ
ครับก็อย่าไปเชื่อเขา
อืม เออ
พวกมิจฉาชีพ ถ้าอยากจะดูจริงๆก็ต้องช่องนิวพาโชคน้องพารวยหรือนิวพารวยครับ
ครับผมเนาะ
แต่ก็ดวงพาโชคครับ
ครับช่อง YouTube นะพ่อเนาะ
ช่อง YouTube เนี่ยดูได้ ผมให้ยังไงก็อย่างนั้นแหละ
อืมครับ ไม่มีไม่มีนอกจากนี้
ครับแล้วก็ไม่มีที่ว่าจะให้แล้วจะยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงบางคนก็บอกว่าเน้นวันไหนเออบางคนก็ว่าเปลี่ยนไหมผมบอกยืนยันมานานแล้วเป็นปีแล้วบอกว่าไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม อืม
ให้แล้วให้เลยไม่มียกเลิกครับ
ครับ ครับพ่อ อืมแล้วก็เนาะแล้วก็มีเรื่องอยากจะถามคุณพ่อหลังจากที่เลขออกไปแล้วเอ่อปรากฏว่าแนวทางมันหลุดเนาะพ่อเนาะมีท่านผู้ชมโทรมาบอกว่าอยากได้เลขมีดปะนาคอีกไหมพ่อมีดผ่าหมากนี่ครับ
ครับก็เขาก็เขาก็เสียดายมีดปนาคเลยเยอะ เขาว่าผิดแต้มเดียวเขาว่าวาง
อืมครับ
ตัวตัวเลขก็ถูกแล้วก็ว่า
เออเออครับ แต่ว่ามันหวิดไปแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับแต่ก็ครับแต่บางคนก็อยากได้มีดปนาคอีกแต่ก็ยังไงก็จะทำให้ใกล้ๆหวยออก
แล้ว เอฟ ซี ครับผมมีดปะนาคแล้วก็เลขลับด้วยอย่างนี้มีการตอบรับดีไหมพ่อ
ก็ตอบรับดีเหมือนกันคน เอฟ ซี ก็โทรถามเรื่อยแหละเลขลับ
อืมครับก็ยังอยากได้อีกนะพ่อเนาะ
เขาก็ยังยังอยากได้อีกเพราะว่างวดที่แล้วผิดหวังงวดหน้าก็อาจจะสมหวังก็ได้
อืม อืมคัดคนหรือเปล่าพ่อคัดคนออกเนาะเมื่อกี้คนตามเยอะ
ครับ
ไม่แน่พอหลุดตัวนี้หลุดไปปั๊บงวดหน้าเป้งสามตัวอย่างนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่แน่ครับของมองไม่เห็นเนาะไม่รู้จะมา ทำมาจริงก็สบายอ่ะ
ครับพ่อ
เอฟ ซี ก็จะมีเฮกันทั่วหน้าเลย
ครับ เลขออกวันที่ เลขเลขออกวันอังคาร
ครับ
เป็นยังไงพ่อในความรู้สึกการคำนวณกำลังวันเลขเด่นมีตัวไหนพ่อ
เลขเด่นนะ ถ้าตามกำลังวันนะครับ
ครับ
สามนี่มาแน่นอน
สาม
ครับ
อืมครับวันอังคารนะพ่อเนาะ
ครับวันอังคาร
อืม
ต้องมาแน่นอน
มีสามนะพ่อเนาะ
ครับนี่สามอย่างแน่นอน
อืมครับวันอังคารวันอังคาร
แต่ไม่รู้จะจะมา มาบนหรือมาล่างต้องมาให้เห็นตัวหนึ่ง
อืม อ๋อก็คือเป็นเลขเลขออกกำลังกายเลขวิ่งลอยลอย
ครับ
เลขวิ่งลอยจับหลัก
เอออย่างงวดงวดที่ผ่านมาก็ว่าเลขวิ่งลอยๆก็มาสามมามาล่างสามก็มาจริง
พ่อให้สามเนาะ
ครับ
ออกสามทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดก่อน
ครับ
พ่อให้สามกับสี่มาสาม
ครับก็สามก็มาทางบนทางล่างแบบว่า
เนาะ
ตัวเดียวมามาได้ทั้งสองทาง
อืมครับครับผมเนาะก็ไม่แน่แอดมินเชื่อนะครับผมว่าในงวดที่ผ่านมานะอาจจะมีหลายท่านนะครับที่ถูกกับแนวทางกับคุณพ่อแต่ไม่ได้แสดงตัว
ครับ
แต่หลักๆมี ท่านหนึ่งที่ใจดีโอนเงินน้ำใจให้พ่อหนึ่งหมื่น
ครับ ครับแสดงว่าเอฟ
น่าจะมีท่านนั้นแหละ
ซี คนนั้นเขาใจบุญมากที่สุดเลย
อืม
คนที่มีน้ำใจ
ครับ
ที่ว่าหาหาที่ เทียบเท่าไม่ได้ครับ
ครับผมเนาะก็คือจะได้เป็นบุญร่วมกันนะพ่อเนาะ
ครับ ก็ขอบคุณที่เขาได้
อืม
ทำบุญมาด้วยกัน
ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ก็คุณพ่อนี่ก็จะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดจะไม่ทอดทิ้ง อ่า เอฟ ซี ที่มีน้ำใจและก็ยกเว้นเครื่องพัง
ครับ ยกเว้นเครื่องพัง
ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ยังไง
อืม ครับครับพ่อเนาะก็ มีการคำนวณหรือว่าการปรับปรุงในตัวสูตรไหมพ่อ
ครับก็
มีมีการคำนวณปรับปรุงไหมครับ
ครับก็มีก็คำนวณก็ได้แบบที่ให้ไปนั่นแหละครับ
อ๋อมันเปลี่ยนในการสูตรในการคำนวณวิธีคำนวณไหมพ่อมีเปลี่ยนไหมครับ
ครับก็เปลี่ยนก็ก็ไม่เปลี่ยนหรอกงวดนี้เพราะว่าวันอังคารต้องเอาสูตรเก่าเหมือนเดิม
อ๋อครับ
ครับ
ทำไมล่ะครับพ่ออันแสดงว่าเลขออกวันอังคารหรือว่ายังไงเราเราจะเป็นจะต้องเปลี่ยนหรือว่าเราไม่ต้องเปลี่ยน
คือว่ามัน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 มาในแนวสูตรนั่นแหละสูตรเดิม
อ๋อถ้าออกวันอังคารเราไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
อ๋อครับแล้วแล้วถ้าออกวันถ้าไม่ใช่วันอังคารเปลี่ยนไหมพ่อ
ก็จะเปลี่ยนบ้าง
อ๋อครับ
แต่งวดนี้ก็มั่นใจว่า สามนี่มาให้เห็นแน่นอนแบบลอยๆมาเลยแหละ
อ๋อ ครับลอยๆเลยเนาะพ่อ
ครับ
ไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับอาจจะมาอีกได้
อืมครับครับแล้วเลขวิ่งนี้พ่อให้ตัวไหนมาครับงวดนี้
เลขวิ่งงวดนี้ก็ให้เจ็ดบนล่างสามครับ
เจ็ดบนล่างสาม
ครับ
อืมครับพ่อจับคู่มีตัวไหนบ้างครับพ่อ
พอจับคู่มีเอาเอาสามตัวหรือสองตัวก่อน
เอาสองตัวครับ
อ๋อสองตัว สองตัวก็เจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์เนี่ยตัวเน้นเลยครับ
ครับผม
ครับ และส่วน แปดห้าสามสามเนี่ยตัวรอง
ครับ อืมผมรู้ว่า
ส่วน ส่วนตัวอันนี้อันนี้ต้องเอาออกนี่
ครับผม
ส่วนล่างก็ มีพิเศษให้สองศูนย์ครับ
ครับสองศูนย์
ครับตัวกันคือสามแปด
สามแปด
ครับ
อืมครับผมอันนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับผม
ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแค่นี้
ครับผม ก็คือมีสนากับเลขลับก็ยังจะตามเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับก็จะทำเหมือนเดิม
ครับ
ใกล้ๆเลขออกวันประมาณก่อน เลขออกประมาณ
สามสี่วันนะเนาะพ่อเนาะ
สามสี่วันอ่ะแล้วก็จะทำพิธีมีดผ่าหมากให้อีกรอบหนึ่งว่ามันจะเข้าเหมือนอ่างวดวันที่
ครับ ครับ
อะไรที่ผ่านมาเนาะ
ครับครับพ่อ
ครับ
ก็คือท่านผู้ชมนะงวดก่อนขอกันมาเยอะเนาะมีดผ่าหมากแล้วทีนี้มีคนคอมเมนต์อยู่นะพ่อว่า มีคนคอมเมนต์บอกว่า ทำไวก็ไม่ดี
ครับ
นะครับทำไวมันทำให้เลขเคลื่อนจริงๆเนาะพ่อเนาะ
ครับเคลื่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไอ
มันเคลื่อนเลยอ่ะ
ตอน นั่นก็ยังว่าเนาะทำก็ ทำช้าไปหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ออกไอตัวแปดสามนั้นจิ้มไปก็ชนกันหลายสำนัก
ครับพ่อ ครับมันดังเนาะ
มันดังเกินไปก็เลยยังว่าเลยมันก็อาจจะ
ครับ
เพี้ยนไปดัง
ครับพ่ออืมก็คือที่นี้เราก็จะทำก่อนวันออกประมาณสักสองถึงสามวันนะพ่อเนาะก็คือว่าจะไม่ทำมากไอ้ทำไวมากนะพ่อ
ไปบ้าง ครับจะประมาณนั้นเลย ครับ ทำไวมากก็คนจะ จองไวมากก่อนนะ
เออครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอตเตอรี่จะหาไม่ทัน
เออครับพ่อ
<laughs> หาไม่ได้
ครับแล้วประกอบไว้ทำไว้ใกล้ๆก็กลัวมันจะเคลื่อนด้วย
ครับนั่นแหละ
มันก็เกือบถูกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับเกือบเหมือนกัน
อืมครับเนาะ
ถ้ามันมาอย่างงวดเก้าสี่อะไร ห้าสี่อะไรนะโอ้เข้าเต็มๆอันนี้ก็เกือบเหมือนกัน
อืม ครับพ่อ อืมก็ยังมีท่านผู้ชมเนี่ยดวงดีไปจับถูกสามตัวอีกเนาะ
ครับ
อ่าครับแล้ว ทีนี้ก็ เราจะทำอะไรลืมละ อืม ก็คือจะทำใกล้ๆวันออกนะครับแต่ว่าวันนี้มาต่องวดเป็นสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เอ่อวันนี้เอาสูตรคำนวณไปเป็นน้ำจิ้มไปก่อน
ครับพ่อพ่อมันเพิ่งแค่สิบแปดเอง
ครับ
เลขเพิ่งออกได้สองวันนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืมครับ
เทื่อมาสูตรคำนวณเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ยังปีงวดนั้นก็มาทั้งสูตรคำนวณทั้งเลขทำมีดพระหมาก
ครับ พ่อมันทิ้งไม่ได้ทั้งสูตรทั้ง ทั้งมีดผ่าหมากทั้งสูตรทั้งเลขลับ
ครับ
ต้องเอาไว้หมดเลย
ครับ
นะครับผม อืม
เลขลับก็เม็ดเดียวเด้อ ก็เดี๋ยวตามให้ท่านผู้ชมอีกเนาะ เพราะว่ามัน
อืม
ครับ
บ่หลายตัวนะคะ
ครับ
ครับ
กระแสตอบรับดีมากพ่อเลขลับ
ครับก็
เพราะว่าท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันเยอะ
ครับก็ตอนนี้ก็ยังถามกันอยู่
นะครับ
เรื่อยเลยหลายคนอยู่
ครับทำถึงเลขลับใช่ไหมพ่อ
ครับถามเป็นเลขลับแล้วก็ มีดพมากอะไรนะครับ ตอนงวดที่ผ่านมานะถูกทั้งบนทั้งล่างก็ว่าแม่นแม่นบอกงั้น
อ๋อครับผมชอบกันใหญ่เลยนะพ่อเนาะ
ชอบกันใหญ่แต่งวดนี้พลาดก็ต้องขออภัยครับ
ครับผม อืมแล้วความฝันคุณพ่อนี่ก็แม่นเหมือนกัน
ครับแต่ยังไม่ได้ฝันครับถ้าฝันก็จะบอกว่าฝันเพราะว่า
อ๋อครับผม
ผมเป็นคนที่ว่าโกหกคนไม่เป็น
ครับพ่อ
ครับคือว่า ถ้าฝันก็บอกว่าฝันไม่ฝันโกหกไปก็เหมือนโกหกตัวเองแล้วโกหกเอสโกหก เอฟ ซี ให้เสียเงินเสียทองก็ผมไม่อยากเอาอย่างนั้นเนาะ
ครับผมเนาะแต่ว่าคุณพ่อนี่เคยฝันเกี่ยวกับภูมิเจ้าที่เนาะเป็นยายแก่ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ ครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นนี่ฝันล่าสุดที่ว่าถูกงวดนั้นไปก็ไม่ฝันอีกเลย
ไม่ฝันอีกเลยครับ
อ๋อครับผมแปลกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่ก็นี่ก็ไม่แน่อีกหลายวันอาจจะ ฝันได้สักวันหนึ่งเป็นได้แหละ
ครับเกี่ยวไหมพ่อเกี่ยวกับตั้งศาลไหมครับทำไมเราตั้งศาลให้แล้วเพื่อนก็ไม่มาเลย
ก็ ก็ก็ไม่รู้สงสัยก็ตายายได้ที่อยู่สบายเลยใหม่ๆก็เลยลืมถ้าบอกลูกหลานก็ไม่รู้เดี๋ยววันนั้นทำพิธีเดี๋ยวจะจุดธูปจุดเทียนขอ
อืม ครับ
ตายายอยู่นี่เลยครับ
อืมครับแต่ว่าแอดมินก็เจอหลายที่นะพ่อพอทำศาลทำอะไรให้ปั๊บได้ที่อยู่แล้วมันชอบหลุดเลขมันชอบหลุดนะพ่อเนาะ
ในศาล อืมเขาเขาเขาได้ที่อยู่สบายเลยเขาก็ลืมอ่ะ
เออใช่มันมีคนเคยพูดนะพ่อ
ครับ
พอพอถูกปั๊บ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งให้เราไปบนอะไรไว้พอเลขถูกปั๊บเขาบอกอย่าเพิ่งให้เดี๋ยวรอให้มันถูกอีกงวดหนึ่งก่อนค่อยให้พอถ้าให้แล้วเขาจะไม่ให้ต่องวดถัดไป
ครับ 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 ครับก็เหมือนคนในบ้านเนี่ยบ้านน้องม่วง
อืม
บ้านอาจารย์น้อยเขาไปเอาตะโคกโบราณต้นมะขามโบราณ
ครับ ครับ
เขาได้สามตัวเต็มๆเลยสองงวด
ครับ
พอดีงวดที่สองเขาได้เยอะเอาหัวหมูไปไปไหว้ไปแก้บน
ครับ
ไม่ไม่ถูกเลยหายเลย
พอเขาได้เงินก็ได้ได้กินได้อยู่แล้ว
เขาได้กินได้อะไรอิ่มแล้วเขาก็หยุดเลย
เออครับ
งั้นถ้าเอาไว้อีกแต่ยังไม่ไปแก้บนไหว้หัวหมูก็อาจจะให้อีกแหละ
อืมครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละครับ
อืมแต่ว่าก็เหมือนเราเราไปบนเราไปบานเขาไว้แล้ว
ค่ะแต่ว่าบ่บน คันบนไว้บ่แก้ก็สิเป็นอีกจั่งหนึ่งคือกันเดะ
เออ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างหนึ่งนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
คันซั้นเราก็อย่าบนใหญ่จั่งซี้เนาะ
อืมครับ
แต่ก็แต่ก็จะขอวิ่งวอนขอเจ้า ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางในใกล้วันเลขออกจะทำพิธีมีดพม่าให้ได้
ครับพ่อ อืมแต่ว่าแอดมินก็ยังเชื่อนะครับผมว่ายายคนที่เคยมาบอกพ่อเนี่ยจะต้องกลับมาอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องกลับมามา ให้บอกให้ลูกหลานอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่ายังไงแกยังไงตายายจะไม่ทิ้งลูกหลานอยู่แล้ว
ครับผม เพราะว่ายายนี่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กันกับคุณพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับ ก็วันนี้มาตามสองตัว แต่ว่ายังไม่เน้นนะพ่อเนาะ
ยังไม่เน้นหรอกครับ
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับถ้าเน้นกันนู่นเลย วันที่ทำพิธีมีดผ่าหมาก
อืมครับ
จะเน้นให้หมดเลย
ครับพ่อ
ทั้งสามตัวสองตัว
ครับ ครับ มันมีตรงกับวันพระไหมพ่อ
ขอเราดูวันพระวันไหนกันไม่รู้เดี๋ยว
ของของ ของงวดนี้เนาะ
ครับ เดี๋ยวจะได้วันพระวันไหนก็จะบอก
ครับ ครับ หรือว่าเราต้องรอทำวันพระไหมพ่อหรือยังไงครับ
ข้าเราทำวันพระเลยดีที่สุด ครับ
อืม ครับ ครับ ก็คือวันพระรู้สึกว่ามันจะแม่นกว่าวันธรรมดาใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วต้องจำเป็นต้องกลางคืนไหมครับ หรือว่ากลางวันอย่างเดียว
กลางวันก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม ครับ
ก็จะทำให้ เอฟ ซี ดู กันทั่วประเทศแบบว่าถ้าทำกลางคืนก็ว่าเราโกหก
ครับ ก็คือทำให้เห็นกันจะๆไปเลย
ครับให้เห็นกับตาจะๆเลยถ้าทอดสดๆเลยคือว่าถ้าทำกลางคืนก็ว่า ไม่รู้ทำหรือไม่ทำมาโกหกอันอย่างนี้เขาก็บางคนเขาก็พูดอย่างนั้น
ครับ ไม่รู้ว่าเราเอาเลขมาจากไหนทำจริงหรือเปล่านะพ่อเนาะ
นั่น นั่นแหละก็ต้องเอาให้
อืม
ให้เห็นกับตาเลยว่าทำจริงแต่
ครับ
เรื่องออกไม่ออกไปอย่างหนึ่ง
เออ เดี๋ยวว่าค่อยว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับค่อยว่ากันอย่างหนึ่งเพราะว่าไอ้ของแบบนี้เนาะ
ครับ
มันก็ไม่มีใครจะแน่เสมอไป
อืม ครับผม
ครับก็ต้องทำให้เห็นทุกคนนั่นแหละ
ครับ จะได้รู้ว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ไปก๊อปเลขใครมานะพ่อเนาะ
ครับไม่ได้ไปครอบของใครแล้วก็ไม่ได้เลียนแบบของใคร
ครับผม ก็คือทำให้ดูกันสดๆไปเลย
ครับดูสดๆแล้วก็แบบคำนวณก็ คำนวณแบบสดๆให้ดูมาหลายครั้งแล้ว
อืม ครับ ก็คือทำให้ดูเลยว่าเป็นเลขคุณของคุณพ่อเนาะ
ครับก็ผมไม่ไม่ได้ไป ก๊อปปี้ของใครมาทำ
ครับ
มาออก
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้แอดมินนะให้คุณพ่อจับให้เลขจับเลขให้ดูบ่อยมาก
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็จับทั้งเลขวิ่ง จับเลขสามตัว จับเลขสองตัวแอดมินให้คุณพ่อทำให้ดูตลอด
ครับ
นะครับ แต่พอหลังๆมาเริ่มมีปัญหาก็เลยไม่ค่อยอยากทำนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าอันอันช่องอันต่อต่อมันชอบดูดไปทำให้เราเสียหาย
ครับ นั่นแหละครับ
อืม ครับผม เนาะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดรอกดติดตามแนวทางคุณพ่อเนาะ
ครับก็ขอให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพาโชคด้วยครับ
ครับผม
ก็ดูทางช่องนี่แหละอย่าไปดูช่อง TikTok มันไม่ใช่เป็น
เออ
ของปลอมเท่านั้นช่องปลอม
ครับ ก็เดินตามกันไปอีกสักนิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวด
ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์รอนู่นวันใกล้ เลขออกก็จะทำพิธีให้ดูแล้วก็ จะเน้นให้วันนั้นทั้ง
ครับพ่อ
สองตัวและสามตัว
ครับ
และเลขลับก็อาจจะมีวันนั้นให้พร้อมเลยครับ
อาจจะได้เลยเนาะพ่อเนาะ อืม ก็เดินตามลุงยอดไปอีกสักนิดหนึ่งงวดนี้มันงวดเมื่อกี้มันพลาดมาก็ขอโทษขออภัย
ครับ ครับก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ว่างวดหน้าก็จะขอขอแก้มือใหม่
ครับผม ครับ
บางทีก็อาจจะมีเฮ
ครับพ่อ ขอแก้มือไม่ขอแก้ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
แก้มือนะครับ ก็ก็คือหลุดแล้วก็ยอมรับในส่วนตรงนั้น
ครับ
ว่ามันหลุดนะพ่อเนาะ
ครับก็มันหลุดมันผิดก็ยอมรับว่าผิด
ครับแต่ว่าอันคนที่ถูกเยอะแล้วโอนให้คุณพ่อหมื่นหนึ่งนี่ถูกจริงใช่ไหมพ่อ
ครับครับถูกจริง
อืมครับผมเนาะคุณพ่อก็กำลังจะพัฒนาบ้าน
ก็ ครับตอนนี้ก็กำลังจะเทพื้นเพราะว่าพื้นยังไม่ได้เทก็จะ เราต้องขอบคุณ
ก็
เอฟ ซี ท่าน ผู้ใจบุญคนนั้นที่สุดเลยครับ
ครับผม
ได้มา เทปูนเทพื้นได้ที่อาศัยอยู่ครับ
ครับ อืมเป็นที่ซุกหัวนอนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืมครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ผลบุญหรือกุศล ที่ท่านได้ส่งมาให้ผมให้ บุญตอบแทนได้
ครับ
เยอะๆแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง
ครับพ่อ ครับสาธุ
งวดหน้าต่อไปนะครับ
ครับสาธุนะพ่อเนาะไปผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของลุงยอดหรือว่าของอาจารย์ยอดนะครับแนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดรอแนวทางเลขมีดผ่าหมากของลุงยอดด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอจบจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ